ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆอีกเช่นเคยนะครับพบกับผมช่องดูเล่นๆเย็นๆไข่นะครับ วันนี้ ผมจะมาแกะ สีซามูไรนะครับ หลังจากที่ผมทำสีโครง กับสี ตัวต่างๆที่ผมรื้อออกมานะรื้อของ LS ออกมานะ เดี๋ยวแกะดูเลย อันนี้มันเป็นแลกเกอร์นะสีผมรถผมจะเสร็จแล้วเหลือพ่นแลกเกอร์อย่างเดียวก็ใช้ได้แล้วครับก็พร้อมประกอบแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันไม่เสียเวลา สีซามูไรนะครับผมจากที่ผมหาข้อมูลมานะ ผมเห็นเขาว่ากันว่ามันดีจริงนะครับเนื้อสีมันดีจริงๆแต่ ข้อเสียมันคือมันเก็บได้แค่ มันใช้ได้แค่6ชั่วโมงถึง8ชั่วโมงแค่นั้นนะครับสีมันก็จะพ่นไม่ออกแล้ว สีมันจะแข็งตัวไปเองนะครับในกระป๋อง มันก็เลยเป็น มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียครับ เนี่ย แต่มันเป็นสี 2K นะมันเงาแน่นอนอะ แต่มันใช้มันคือใช้ครั้งเดียว ในวันเดียวต้องใช้ให้หมดเลยหลังจากนั้นจะใช้ไม่ได้แล้วครับ ก็นี่นะเดี๋ยวแกะดูเลย เดี๋ยวก็ไม่ค่อยเจียวจ้าวแล้วครับช่วงนี้ติดโควิดไงโรงเรียนเขาปิดกันก็เดี๋ยววันที่1นี้ก็โรงเรียนเขาก็เปิดกันแล้วลูกผมก็ไปโรงเรียนกันแล้วก็จะเงียบหน่อยละ
เอาให้น้องด้วย
ดูเลยครับผม ซีลมาอย่างดีเลยกันกระแทก บับเบิ้ล อันนี้ผมซื้อมาในราคา280นะ280รวมส่งอีก เท่าไหร่นั่นแหละจำไม่ได้ก็ตก300ครับตกกระป๋องละ300ครับ นี่นะ นี่ครับ 2K นะ นี่ครับ นะ มันจะเป็นระบบ 2K ครับผมไอเนี้ย คือที่ผมไปดูในคลิป ของใน YouTube มานะเขาจะ เนี่ยมันจะมีวิธีบอกอยู่อ่ะก่อนใช้อ่ะ และตอนเปิดเนี่ยเห็นเขาบอกว่าสำคัญนะถ้าเราเปิดงัดหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน ไอตัวหัวข้างในเนี้ยมันจะกดลงไม่ได้แล้วมันจะเสียก็คือใช้ไม่ได้เลยนะ ต้องค่อยๆทำมันหน่อยครับ ก็ มันจะมีหัวด้านแดงเนี่ยหัวใหญ่เนี่ย <coughs> เนี่ย ให้กดลงเนี่ยมันมีวิธีบอกอยู่เนี่ยให้กดลงเงี้ย ปุ๊บ กดไปเสร็จปุ๊บสีมันจะวิ่งผสมกันนะ สีมันจะผสมกันแล้วเราก็เขย่าแล้วค่อยพ่น นะครับ ก็นี่นะก็ เนี่ยครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันดูตอนพ่นกันแล้วกันนะครับ ดูตอนพ่นว่า สีมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับมันจะสวยไหม นะครับ สีดีครับผมยอมรับว่าสีดีนะนี่เขาไม่ได้ ให้ผมใช้ฟรีนะผมซื้อเขาใช้นะผมไม่ได้มาโฆษณาให้เขาด้วยแต่ผมเห็นใช้แล้วมันดีจริงๆนะสีมันแบบ มันฉ่ำจริงๆอ่ะ แต่มันเสียอย่างเดียวคือมันเก็บไว้ไม่ได้ไงมันไม่เหมือนสีทั่วไปถ้ามันเก็บไว้ได้นะแบบเราพ่น สมมุติเราพ่นเนี่ยสมมุติเราพ่นในนี้นะ พ่นไขควงปุ๊บเราใช้ไม่หมดไงเราเก็บไว้ อาทิตย์หน้าเราอยากจะพ่น อะไรบังโซ่รถหรืออะไรเงี้ยอีก มันก็เก็บไว้ใช้ได้ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันเก็บไว้ไม่ได้ไง คือมันต้องใช้ให้หมดภายใน 6-8 ชั่วโมงนะครับ ให้หมดนะภายใน 6-8 ชั่วโมง อันนี้ที่ผมไปหาความรู้มานะ และหลังจากนั้นมันจะพ่นไม่ออกแล้วครับมันจะแข็งตัว สีมันจะไม่ออกแล้ว โอเคครับรอดูผมพ่นโครงแล้วก็พ่น ไอ้อะไรต่างๆเจ้า LS เลยนะครับเดี๋ยวจะเตรียมขึ้นโครงแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมลิ้นรวนๆหน่อยนะเช้าๆอยู่ โอเคครับผมก็ตามนี้ครับผม ก็ เนี่ยครับเดี๋ยวมาเริ่มรับชมกันเลยนะ ซามูไร 2K นะครับ มาเดี๋ยวเริ่มพ่นกันเลยกันเดี๋ยวจะเสียเวลา นี่ครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะ พอพ่นแล้ว นี่นะมันจะย้อนแสงหน่อยครับผมกล้อง นี่นะประมาณนี้ครับ อันนี้พ่นไปรอบแรกนะ เงาขึ้นมา เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสักแป๊บหนึ่งอีก15 นาที เดี๋ยวเอามาพ่นใหม่อีกรอบหนึ่งครับ สียังเหลืออยู่ครึ่งกระป๋องได้นะ โอเคครับ วันนี้ อันนี้ผมก็พ่นไว้ด้วยนะ นี่ครับ เนี่ยแผงคอผมนู่นนะพ่นไว้นู่นก็ เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอพ่นรอบสองพ่นให้ สีหมดไปเลยแล้วกันครับ ก็จบแล้ว ครับผม อันนี้หลังจาก ผมพ่นไปอันนี้รอบสองแล้วนะ พ่นไปรอบสองนะ เงาเงาเลยครับเนี่ย เงาจริงๆนะ เดี๋ยวไปดูงานชิ้นงานข้างล่างครับ กระป๋องหนึ่งนี่ใช้คุ้มเลยนะ ใช้คุ้มเลยยังเหลืออีกหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวผมเอาไปพ่นอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ นะ เงาเงาหน่อยนะ กล้องไม่ค่อยจับ ผมพ่นแม่งหมดอะเนี่ย
Okay.
กลัวเดี๋ยวไม่คุ้มไง สีกระป๋องต้อง300เดี๋ยวมันเหลือก็ใช้ไม่ได้แล้วก็ เลยซัดซะให้หมดเลยดีกว่า เหลืออีกหน่อยเดี๋ยวเอาไปพ่นอีก เอาไปดูโครงกันครับ ไปดูโครงกัน นี่สวิงอาร์มนะ พ่นเรียบร้อยแล้ว2 รอบ นี่กระบอกโชค ระวังรถ มานี่ก่อน เดี๋ยวรถชน เอามานี่เร็ว นะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะมันไงอะมันเขาเรียกว่าอะไร สะท้อนกับแสงอะ แสงมันไอ้นี่นะ นะครับมันก็จะประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมรอทิ้งไว้แห้งอ่ะแล้วเดี๋ยว ไปดูตอนมันแห้งเลยทีเดียวดีกว่านะครับ ว่าสีมันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูในที่ร่มๆอ่ะ ว่ามันจะเงาขนาดไหนเพราะสีนี้มันมองไม่ค่อยออกนะ อยู่ ในกล้องมันมองไม่เห็นเลยนะ แต่ตัวจริงเนี่ยมันเห็นนะว่ามันเงาโอเคครับก็เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยแล้วกันครับผมว่าสีมันจะ เงาขนาดไหนนะ เนี่ยอันนี้ก็หลังจาก ที่พ่น รอบสองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เนี่ยสีมันก็จะเงาเงาประมาณนี้นะ เห็นไหม นี่ครับ ก็ หมดแล้วนะสี ใช้คุ้มเลยครับกระป๋องหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ สีก็ อย่างที่เห็นนะ มันก็ พอดูได้นะครับผม นะ พวกนี้ผมก็พ่นนะดุมพวกอะไรเงี้ย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โชคเงา ก็เดี๋ยวรอให้สีแห้งสัก2 วัน 3 วันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเริ่ม ประกอบแหละจะ ขึ้นโครงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ